คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเรื่องราวของวงการนางงามเนี่ยยังคงต้องติดตามกันต่ออย่างใกล้ชิดเลยนะคุณผู้ชมหลังจากที่บอสณวัฒน์เองเนี่ยกับอีวานตัวพ่อของวงการนางงามฝั่งอินโดเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงกันหรือเปล่าเนี่ย unfollow กันแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องราวของอีวานเนี่ยตัวพ่อของวงการนางงามฝั่งอินโดกับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลครับผู้ก่อตั้งเวที Miss Grand International นั่นเองและผู้ถือลิขสิทธิ์ MissUniveseThailand ล่าสุดอีกด้วยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมานะลือหนาหูเลยว่าวงการนางงามบ้านเราเนี่ยแล้วก็เกี่ยวกับประเด็นที่แตกหักระหว่าง MGI และอีวาน ND Miss Grand อินโดนีเซียนะฮะในปี 2024 อีวานเนี่ยได้มีการออกมาประกาศว่าจะไม่ต่อสัญญากับ MGI ในปี 2025 ครับคุณผู้ชมและอาจจะไปถือลิขสิทธิ์ของ Miss Universe อินโดนีเซียแทนนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยอีวานได้ออกมาชี้แจงว่าเขาจะหยุดส่งนางงามเข้าประกวดในระดับสากลทุกเวทีรวมถึงเวที Miss Grand International ด้วยนะฮะทางด้านของบอสณวัฒน์เนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงบอกว่าอีวานเนี่ยขอพักงาน 1 ปีนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามีโปรเจกต์ใหญ่ 2 โปรเจกต์ด้วยกันก็คือการเปิดร้าน Wedding Studio แห่งใหม่ที่มาเลเซียนะฮะแล้วก็การทำน้ำหอมที่ประเทศจีนนั่นเองซึ่งอีวานเนี่ยครับคุณผู้ชมต้องการทุ่มเวลาและก็เงินให้กับธุรกิจใหม่มากกว่านะฮะซึ่งคุณณวัฒน์เองก็ยืนยันว่าอีวานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ MGI หรือว่า Miss Grand International และความผูกพันเนี่ยก็ยังดีอยู่นั่นเองเนี่ยแต่ว่าข่าวลือเรื่องแตกหักเนี่ยก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคุณผู้ชมแฟนนางงามเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าประเด็นหลักของปัญหาครั้งนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคงเป็นประเด็นที่ว่าอีวานเนี่ยครับคุณผู้ชมจะหันไปถือลิขสิทธิ์ Miss Universe อินโดนีเซียนะจนอีวานต้องออกมาจบปัญหาด้วยการประกาศบอกว่าจะไม่ส่งนางงามไปเวทีไหนก็แล้วแต่นะฮะส่วนประเด็นเรื่องของการแตกหักระหว่างอีวานกับบอสณวัฒน์เนี่ยประทุขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมหลังจากที่บอสณวัฒน์ประกาศว่าเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand อย่างเป็นทางการเนี่ยฮะอีวานเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์เชิงตัดพ้อบอกว่ามันตลกนะที่คุณเนี่ยบอกว่าไม่ให้ฉันทำแต่คุณเนี่ยกำลังกลืนคำพูดของคุณเองชีวิตเต็มไปด้วยความประหลาดใจเนี่ยฉันสามารถหาทางเดินของฉันเนี่ยเองได้นะลาก่อนจักรวาลนั่นเองครับคุณผู้ชมส่วนบอสณวัฒน์เนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับพูดถึงประเด็นนี้ด้วยบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งข้อความไปนะฮะตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ร่วมมือกับ Universe นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าอีวานจะทำเนี่ยก็ทำได้เลยสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Universe นะแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องถือกฎร่วมกันนะฮะแต่ว่ามันเพิ่งจะเปลี่ยนแปลงช่วยฝากบอกอีวานด้วยล่าสุดเนี่ยก็เป็นประเด็นที่พูดถึงของแฟนนางงามเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมเมื่อทางเพจฉันชอบดูนางงามเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพของอีวานกับบอสณวัฒน์ที่ทั้งคู่เนี่ยได้ unfollow กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำถึงข่าวลือของทั้งคู่ว่าน่าจะแตกหักกันจริงกาวใจไม่น่าจะประสานกันติดแล้วนะครับคุณผู้ชมทำเอาแฟนนางงามเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะบางคนบอกว่า พัก 1 ปีเท่ากับนะฮะและบางคอมเมนต์บอกว่าส่งมาแต่อะไรไม่รู้นะบอสดันเข้า10ให้ทุกปีก็บุญแล้วจะเอาอะไรอีกหวังมงหวัง top 5 ดูสภาพแต่ละคนที่ส่งมานะครับบางคนก็บอกว่าใจหนึ่งก็เสียดายอีกใจหนึ่งเนี่ยก็โล่งใจนะฮะคุณผู้ชมเลือกนางงามไม่ปังสักปีแต่ได้เข้ารอบทุกปีแล้วก็บอกว่าปิดตำนานสายสะพานอินโดนีเซียที่แข็งแกร่งตัดพ่อตัดลูกกันเลยเหรอนะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าในอนาคตวงการนางงามของอีวาน ND มือหนึ่งของอินโดนีเซียเนี่ยครับคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรต่อไปจะเลิกส่งนางงามแล้วจริงหรือไม่นะหรือว่าแค่หลบไปพักใจก่อนหายงอนเมื่อไหร่แล้วค่อยกลับมานั่นเองครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยต้องติดตามกันให้ดีนะเป็นเรื่องราวใหม่เนี่ยที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการ unfollow กันนั่นเองครับระหว่างอีวาน ND มือหนึ่งของอินโดนีเซียแล้วก็บอสณวัฒน์นั่นเองครับ